ส่วนพระเอกนางเอกที่เข้าขากันได้ดีที่สุดอย่างเกรทวรินทรและแมทภีรนีย์จากละครเรื่องลิขิตเสน่หาก็วางมวย ถ่ายฉากกุ๊กกิ๊กจิกกัดเบาๆกันที่จังหวัดราชบุรีข่าวว่างานนี้ทั้งเละทั้งเหม็นเลยล่ะค่ะ
ได้บรรยากาศสุดๆเลยค่ะสำหรับฉากจิกกัดเบาๆของพระนางเกรทแมทที่ผู้จัดพี่คิงสมจริงแห่ง Good Feeling พาทีมงานและนักแสดงไปคลุกกับธรรมชาติในฟาร์มวัวจังหวัดราชบุรี โดยเป็นฉากที่หนุ่มเกรทเกิดน้อยใจในรักไม่สมหวัง เพราะเห็นนางเอกไปกิ๊กกับหนุ่มอื่นต่อหน้าต่อตา เลยยั่วจัดออกแรงเตะกองหญ้าข้างหน้า แต่ดันไปโดนขี้วัวกองเบอเริ่ม เลยทำให้ยิ่งโกรธจัด เพราะทั้งเหม็นทั้งแหวะกับขี้วัวบนรองเท้า แถมยังโดนล้อจากสาวตัวปัญหา เลยคว้าสายยางสาดน้ำยิงฝ่ายตรงข้ามอย่างหนำใจ ก่อนจะโดนโต้กลับเปียกปอนกันไปตามๆกันค่ะ
เต็มข้อ
เต็มเต็มเลยโหเตะไม่เกรงใจขี้วัวเลยอะไม่
เต็ม
save ขี้วัวเลยเตะแบบปึ้งกระเด็นเข้าหน้าเข้าตาตัวเอง
เออ ในเนื้อเรื่องมันต้องแกล้งเพราะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงปากร้ายกับผมมากไม่ยอมอยู่แล้วครับ เราเดินมา
คือแมทก็งงว่าน้ำแมทแรงกว่านะน้ำเขาเบามากแต่แบบทำไมแมทเปียกกว่าเขา
สายนี้อยู่แล้ว ทำไมแมทเปียกกว่า
อ๋อตัวเองฉีดใส่ตัวเองนี่นะ
ต้องดูครับฉากนี้เป็นฉากที่เรามีเด็กๆสองคนที่มาเที่ยวที่นี่กับเราก็จะมี
เชิญแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบายหน่อย นี่
เอ
แล้วจะเห็นความน่ารักของเด็กๆในฉากนี้เวลาที่เจอวัวแบบฮัดชิวใส่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ต้องคอยดูกัน